สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาทำแกงส้มผักรวมกันนะคะ เรามาดูวัตถุดิบกันค่ะ มีผักบุ้ง มียอดฟักทอง มีน้ำเต้า แล้วก็พริกแกงส้มนะคะ แล้วก็หมูสับค่ะ น้ำมะขามเปียกนะคะทุกคน แรกก็เอาน้ำใส่หม้อตั้งไฟแล้วก็ใส่พริกแกงส้มลงไปนะคะ แล้วก็เดือดเราก็ใส่หมูสับลงไปค่ะทุกคน เราก็ใส่หมูสับลงไปนะคะทุกคน แล้วเดี๋ยวเรามาปรุงรสกันค่ะ ใส่น้ำปลาลงไปนะคะทุกคน ประมาณ2 ทัพพี ชูรสนิดหน่อยนะคะ ตามด้วยน้ำส้มมะขามเปียกนะคะ ที่เราคั้นไว้แล้ว น้ำเดือดแล้วนะคะ หมูสุกแล้วเราก็ใส่น้ำเต้าลงไปค่ะทุกคน ตามด้วยผักบุ้งค่ะ แล้วก็ตามด้วยฟักทอง ยอดฟักทอง แล้วก็ปิดฝาให้ผักสุกนะคะทุกคน เราใช้ฟืนในการทำกับข้าวนะคะ แล้วก็ผักเราก็จะสุกแล้วนะคะทุกคน แกงส้มผักรวมของเราก็มียอดฟักทอง มีผักบุ้ง แล้วก็มีน้ำเต้านะคะ ท่านผู้ชมก็ใช้ผักอย่างอื่นได้นะคะ อย่างเช่นมะละกอ ดอกแค ดอกฟักทอง ถั่ว หรือว่าผักที่สามารถแกงส้มได้หลายชนิดนะคะทุกคน ผักสุกดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะตักขึ้นใส่ชามนะคะทุกคน